กำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรกนะครับปกติใช้รถเฉลี่ยวันละร้อยถึงร้อยห้าสิบโล คุ้มไหมครับ ที่จะเปลี่ยนไปเป็นไฟฟ้าคือเดิมใช้ CR-V สองพันสิบสาม ติดแก๊สโลละ สอง บาทนิดๆนะครับ ตอนนี้กำลังมองหารถที่ขนาดใกล้เคียงกันมาใช้แทนคันเดิมกำลังดูระหว่าง เอ็ม จี ไอ เอ็ม หก กับ บี วาย ดี Sealion เจ็ด นะครับ ถ้าเทียบการขับขี่ความสบายในห้องโดยสารพื้นที่เก็บของแตกต่างกับ CR-V ที่ใช้อยู่เยอะไหมครับ คือตอนนี้มองไปทาง เอ็ม จี เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่กว่า ศูนย์มีมากกว่า แล้วก็รับประกันแบตตลอดอายุการใช้งาน ซื้อมาแล้วกะใช้ยาว
อ๋อ
พี่พี่มีความเห็นยังไงบ้าง หรือมีตัวเลือกอื่นแนะนำที่เป็นไซส์ใกล้เคียงกันงบไม่เกินล้านห้าครับ
ไม่เอาทั้งคู่ได้ไหมอะ
ทำไมอ่ะ
เขาเอา
ศูนย์บริการ บี วาย ดี คุณไม่เห็นข่าวเหรอว่าปัญหามันเยอะขนาดไหน ไปดูในคลับผู้ใช้ตระกูล
อืม
บี วาย ดี ทั้งหลายก่อน
อ่า
เอ็ม จีเองบริการหลังการขายก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แม้ว่าจะถือว่าดีกว่า
อืม
บี วาย ดี ก็ตาม
อ่า
การมีศูนย์บริการมากไม่ได้หมายความว่าคุณภาพการบริการจะดีเสมอไป
แล้วถ้าเป็นไฟฟ้าล่ะพี่เลือกแนะนำคันไหน
มันไม่จบสักคันอะแม้กระทั่งไอ้ Geely อี เอ็กซ์ ห้า ที่ฉันกะว่าเอามาแล้วคิดว่าจะจบเพราะคันนี้มันแค่ประมาณราคาตอนนี้มีราคาพิเศษตัวล่างสุด เจ็ดเก้า
ปัด
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
แต่ฉันก็ว่ามันไม่จบเพราะอะไร ทุกครั้งที่กูจะต้องขึ้นมาบนรถกูจะต้องมานั่งไล่ปิดระบบไอ้ตัวช่วยหาเหวเหมือน
ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์มันไอ้นี่ไว้มัน set default
ซอฟต์แวร์มันโง่
อ่
ไว้
ซอฟต์แวร์มันโง่
า
และที่สำคัญคือทีมไทยเนี่ย
อ่า
request ไปทางจีนแล้วจีนไม่ยอมทำให้ไม่จีนไม่ยอมแก้
อืม
อืม
นะครับ
คือความดื้อของคนจีนแม่งเยอะกว่ากว่าญี่ปุ่นดื้ออีก
ว่า
เออ
ว่าขายจริงมันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรว่า
ว่าจะขายของกูอย่างเงี้ยนี่ทำไมอ่ะหลงจ้องมึงขายไม่ได้มึงไม่ต้องซื้อกูดีอะไรอย่างงี้ประมาณนี้อืม
เนี่ยเนี่ยสองอาทิตย์ที่ผ่านมาคิดถึงอะไรแบบเนี้ย
ก็แนะนำนะซื้อรถจริงก็
ประสาทนะมึงนี่
แนะนำซื้อรถจริงก็ติดตั้งตีจั่วเอียไว้ในรถด้วยนะนะฮะ
กลับไหว้ว่าขอให้
เออไม่เจอรีเฟก
อ่าดีเฟก
ทีทีเนี้ยถ้าถ้าคุณรับกับสิ่งที่มันมันอาจจะมีความเสี่ยงในในสิ่งที่พี่จิมพูดมาทั้งหมด
รีเฟกบ้าอะไร และความงี่เง่าของระบบซอฟต์แวร์ได้
เออ
อ่ะคุณก็ไปลองดูแล้วกัน